สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTelevision ครับ วันนี้ผมมี System นะครับไซส์มินิกับ Intel Gen สิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราใช้ Intel Core i เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ครับ และพระเอกนะครับก็คือตัวเคสนั่นเองสำหรับเคสนะครับเราเลือกใช้ในส่วนของ InWin ครับ A1 Plus เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นครับเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเคสกันดีกว่าครับ ก็ก่อนอื่นครับเรามาดูในส่วนของดีไซน์ของเขาก่อนนะครับ ซึ่งเคส InWin A1 Plus ตัวนี้เนี่ยเป็นเคสไซส์มินิ ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ แน่นอนว่ารองรับการติดตั้งกับบอร์ด ไอ ที เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับสำหรับ InWin A1 Plus นะครับรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆจะมี เอ วัน แต่ตัวเนี้ยเหมือนอัปเกรดจาก เอ วัน มาเป็น A1 Plus มันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือไฟ เอ อาร์ จี บี ครับ ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้เป็นไฟ อาร์ จี บี ธรรมดา เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถทำงานร่วมกับ Mainboard Sync ได้ หากใครที่ประกอบ System ใหม่นะครับ ก็แนะนำว่าควรเป็น A1 Plus เพราะว่ามันสามารถใช้งานร่วมกับ Mainboard Sync ได้ ในส่วนของไฟด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟแบบ เอ อาร์ จี บี เพราะฉะนั้นมันจะ control ผ่านบอร์ดทำให้เครื่องทั้งเครื่องเนี่ยเป็นโทนไฟโทนสีแบบเดียวกันนะครับ ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของพัดลมครับ ตัวนี้แถมมาให้ สอง ตัวขนาด สิบสอง เซนนะครับ เป็นรุ่น Sirius Loop นะครับ เอ เอส แอล หนึ่งสองศูนย์ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรหรือว่า สิบสอง เซนติเมตรนั่นเอง ในส่วนของรอบพัดลมตัวนี้นะครับ ก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างข้อที่สองนะครับ ก็คือแถมพัดลมให้ สอง ตัวเลยทีเดียว ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ power supply นะครับสำหรับ power supply เนี่ยรุ่น เอ วัน ก็มีมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบ หกร้อย วัตต์ แต่ตัวนี้มีมาให้ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ พร้อมรับประกัน ห้า ปีเต็มนะฮะ ก็อันนี้เป็นรายละเอียดระหว่าง เอ วัน และ A1 Plus เอาละสำหรับใครที่เพิ่งมาทำความรู้จักกับ A1 Plus หรือว่าเคส InWin ตัวนี้เราก็มาดูดีกว่าว่ามันน่าสนใจยังไงบ้าง ผมต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมรื้อเคสออกมาเนี่ยความรู้สึกแรกคือมันใส่บอร์ด ไอ ที เอ็กซ์ ได้จริงๆเหรอ เหมือนมันจะเล็กไปกว่าบอร์ด ไอ ที เอ็กซ์ อีกอะนะครับ แต่ตามสเปคคือเขาใส่ได้แล้วผมลองวางเทียบเทียบดูแล้วก็เออมันใส่ได้จริงๆ หมายความว่าในส่วนขององค์ประกอบภายในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นพอดีเป๊ะ แต่ใส่อุปกรณ์ต่างๆได้อย่างครบถ้วน เรามาดูในส่วนของวัสดุนะครับ วัสดุหลักๆนะครับมี สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือเป็นเหล็กนะครับ ที่เราเห็นเหมือนลักษณะเป็นสีดำตรงเนี้ยจะเป็นเหล็กแล้วก็มี tempered glass ตรงนี้นะครับ เอาจริงๆนะครับ ความรู้สึกแรกตอนแรกผมมาเข้าใจว่าเป็นอลูมิเนียม แต่พอเราไปดูสเปคดูรายละเอียดเนี่ยมันคือเหล็ก ฝาข้างเขาเนี่ยเป็นแบบ tempered glass นะครับ ก็วิธีแกะไม่ต้องขันน็อตครับ มันเป็นสลักแบบนี้ดึงออกได้เลยนะครับ สองข้าง แล้วก็ออกมานะครับ นี่เราจะเห็นข้างในนะครับ เรามาดูด้านในก่อนเลยแล้วกันครับ อย่างที่บอกไปก็คือพัดลมเขาเนี่ยแถมมาให้แล้วนะครับ สอง ตัวนะครับ เป็น Sirius ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้นี่ แล้วก็ ด้านข้าง motherboard ด้านในนะครับ ตรงนี้ ฐานด้านล่างนะครับที่เราบอก นี่ฮะ ช่วงตรงนี้จะสามารถติดตั้งพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรได้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ช่วงนี้ครับ ก็จะสามารถติดตั้งพัดลมขนาด สิบสอง เซนได้อีก สอง ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงกันฝุ่นตรงนี้ด้วย แล้วก็เนี่ย อันนี้คือช่วงไฟ แอล อี ดี ของเขานะครับ เป็นรูปแบบของไฟ เอ อาร์ จี บี ครับ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านเมนบอร์ด sink ได้ ต่อไปครับ เราย้อนกลับมาดูด้านบนดีกว่า เออ ด้านในเขาก็จะมี power supply ขนาด หกร้อยห้าสิบ วัตต์ให้ หนึ่ง ตัวนะครับ bundle มากับตัวเคสเลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม แล้วก็เขาจะทำการลากสายไปในจุดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้คุณเนี่ยติดตั้งง่ายมากๆนะครับ คือคุณแค่ติดตั้งบอร์ดติดตั้ง CPU Cooler แล้วก็นำมันเข้ามาติดในตัวเคส แค่นี้เองนะครับ ง่ายจริงๆ แล้วก็ในส่วนของสล็อต พี ซี ไอ ด้านหลังตรงนี้มี expansion slot ให้ สอง ช่องนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อ power supply นะครับ เขาก็จะลากสายอะแดปเตอร์มาออกด้านตูด เรียกว่าตูดแล้วกัน ตูดของเคสตรงนี้นะฮะ แล้วก็เรามากลับมาดูที่ expansion slot นะครับ เขามี สอง สล็อตใช่ไหม ความยาวตัวการ์ดก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ สามารถติดตั้งการ์ด มาตรฐาน รุ่นใหญ่ได้เลยขนาด สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ความยาวสูงสุดที่สามารถติดตั้งได้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีความลึกของตัว ความกว้างอ่ะของตัวเคสอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นสามารถติดตั้ง CPU Cooler ไซส์มาตรฐานได้นะครับ ขนาดที่มีความสูงนะครับ สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรเลยอ่ะ ก็ง่ายๆว่าคุณสามารถใช้ CPU Cooler ได้แทบจะทุกรุ่นน่ะที่เป็นแบบว่ามาตรฐานนะ ก็ตามท้องตลาดใช้งานได้ และแน่นอนว่าสามารถติดตั้งชุดน้ำปิดได้แบบ หนึ่ง ตอนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถติดตั้ง หม้อน้ำได้อยู่ อ่ะเรามาดูด้านบนก่อนดีกว่า ตรงนี้คือบนเคสครับ ข้อพิเศษมันคือตรงนี้ไม่ใช่โลโก้ แอล อี ดี สวยๆนะครับ มันเป็น charger Wi-Fi นะครับสำหรับโทรศัพท์ใคร สมาร์ทโฟนใครรองรับการ charging แบบนี้ก็สามารถเอามาวางแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์พิเศษของ A1 Plus ซึ่งจริงๆแล้ว เอ วัน ก็มีเหมือนกันนะครับ เอาละในส่วนต่อมาครับ นี่พวกปุ่ม power ยู เอส บี ต่างๆนะครับ ตรงนี้ นี่คือปุ่ม power ครับ ยู เอส บี สอง ช่องแล้วก็ audio jack นะครับ ก็จะเป็นไมค์และหูฟังนั่นเอง ด้านบนก็จะเป็นเหมือนเป็น temper glass เหมือนกัน นี่ อันนี้คือฝาหลังครับ เปิดให้ดู ฝั่งนี้จะเป็นลักษณะรังผึ้ง เพราะว่าด้านในเนี่ยจะเป็นส่วนของพัดลมตรงนี้พอดี มันจะช่วยในการระบายอากาศได้ นี่ นี่ครับสายด้านหลังเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลยนะ มีมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับ เราแค่เชื่อมต่อมันลงบอร์ด เชื่อมต่อเข้ากับ power supply แค่นั้นเอง ก็ใช้งานได้ อันนี้คือ Sirius Loop นะครับ เอ เอส แอล หนึ่งสองศูนย์ ก็คือขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ติดมาให้ฟรีๆ อีก หนึ่ง ตัว ก็ทั้งหมดแถมมาให้ สอง ตัวนะครับ โดย สอง ตัวนี้จะมีไฟลักษณะเป็นวงแหวนเชื่อมต่อ เอ อาร์ จี บี ได้ Storage นะครับ สามารถติดตั้งได้ สอง ลูก แต่ว่าเป็นขนาด สองจุดห้า นะครับ SSD สองจุดห้า นั่นเอง ก็สำหรับใครที่มีขนาด สามจุดห้า เนี่ย ไม่มีช่องสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ใช้ได้แค่ สองจุดห้า เท่านั้น เออ ก็เคสเล็กกันเนาะ เน้น เอ็ม ดอท ทู ไปแล้วกัน โอเค ก็อันนี้เป็นดีไซน์รูปลักษณ์นะครับ รอบๆ เราให้ดูก่อนอีกทีหนึ่ง ก็ขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างครับ เอาละครับ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับตัวคอมพิวเตอร์ไซส์มินิเนี่ย ก็คือตัว motherboard นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ motherboard ของ ASUS ROG มานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยที่ส่งมาให้เราทำการประกอบ system นี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นบอร์ดไซส์ขนาด ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ ก็รุ่นของเขาก็คือ ROG STRIX B สี่หกศูนย์ i Gaming นะครับ แน่นอนว่ารองรับ CPU Intel Gen สิบ หรือว่า Socket หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามา unbox สักเล็กน้อยแล้วกัน มาดูตัวบอร์ดนิดนึงนะฮะว่าเป็นยังไง นี่ครับคือขนาด motherboard ไซส์ ไอ ที เอ็กซ์ นะฮะ ก็คือ หกจุดเจ็ด นิ้วคูณ หกจุดเจ็ด นิ้ว เพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็เล็กไหมครับ เล็กมาก ๆ ที่ผมชื่นชอบคือมันสามารถติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู ได้ สอง ตัวนะครับ หนึ่ง ตัวตรงนี้ และอีก หนึ่ง ตัวด้านหลังครับ นี่เห็นไหมเออ มาดูพอร์ตเล็กน้อยนะฮะ นี่ อันนี้คือพอร์ต Back I O ด้านหลังเขาก็จะมีในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แล้วก็เป็น Type C หนึ่ง พอร์ตเนี่ยมี สามจุดศูนย์ อีก สอง พอร์ตตรงนี้ รวม สามจุดศูนย์ ของ ยู เอส บี เนี่ยเป็นทั้งหมด หก พอร์ตนะครับ พอร์ต LAN Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Audio Type C ก็มีนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อ Audio Interface ต่างๆ โดยบอร์ดตัวนี้ครับรองรับ พี ซี ไอ Express หนึ่ง สล็อต แล้วก็ Memory นะครับ สามารถติดตั้งได้ สอง สล็อตนะครับ ในรูปแบบของ ดี ดี อาร์ โฟร์ แล้วก็พอร์ต SATA ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ พอร์ตด้วยกัน เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อ Storage ก็จะมี SATA สี่ พอร์ต แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู สอง พอร์ตนะครับ นี่คือซ็อกเก็ตเขาเออให้ดู จะสังเกตสีขาวๆนะฮะ เล็กๆ ตรงนี้ ก็คือการเชื่อมต่อพวกไฟ เอ อาร์ จี บี นั่นเองนะฮะ เออโอเค เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้ง CPU แล้วก็ตัว CPU Cooler ลงไปที่บอร์ดก่อน แล้วค่อยเอาลงไปที่เคสนะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์อื่นๆนะครับ Memory เราจะใช้ของ THERMALTAKE นะครับ TOUGHRAM RGB ตัวนี้นะครับ bus สี่พัน นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกราฟิกการ์ดนะครับ เป็น GALAX สองศูนย์แปดศูนย์ OC Edition ครับ M.two ครับ Seagate Firecuda นะครับ NVMe เป็น Gen สี่ นะครับ ตัวนี้ Firecuda ห้าสองศูนย์ นะครับ ขนาด ห้าร้อย กิก ขั้นแรกนะครับเราก็จะทำการติดตั้ง M.two ลงไปก่อนเลยนะครับ คือถ้าเกิดเราติดด้านหน้าตรงนี้เนี่ย มันก็จะมี Thermal Pad นะครับ ตัวช่วยระบายความร้อนให้ด้วยนะฮะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเปลือยๆเลยนะฮะ นี่ฮะ Thermal Pad และนี่คือ M.two ครับ สามารถติดตั้งลงไปได้เลย และนี่คือ CPU นะครับ Intel Gen สิบ นะครับ ไอ เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณ Intel ด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้เราทำการทดสอบเอาละครับ หลังจากผ่านไปพักใหญ่ๆนะครับ ต้องบอกว่าเคสตัวนี้เนี่ยเล็กกระชับพื้นที่มากๆนะครับ คือบอกก่อนเลยว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งานเคสแบบ ไอ ที เอ็กซ์ เนี่ย ก็ต้องศึกษาแล้วก็วางแผนในการติดตั้งเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยก็รื้อเข้าออกประมาณ สอง รอบ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเพิ่งเคยติดตั้งเคส Mini ไอ ที เอ็กซ์ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ สอง แล้วก็ตัวแรกเนี่ยจะมีพื้นที่มากกว่ารุ่นนี้อีกนะครับ แต่ว่าพอเรามาติดตั้งตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยแล้วกันเทคนิคสำหรับคนที่อยากจะประกอบเคสตัวนี้เองนะครับ อย่างแรกคุณไม่สามารถติด CPU Cooler เข้ากับบอร์ด แล้วยัดลงไปได้เลยในทันทีนะครับ ที่มันมี sink สูง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ sink low profile อ่ะก็อาจจะติดได้ แต่ถ้าเกิดเป็น sink ที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถติดเข้ากับบอร์ดแล้วยัดลงไป คุณอาจจะต้องมารื้อในส่วนของ power supply ออกมาแทนนะครับ แต่ผมอ่ะไม่ได้รื้อตรง power ออกมา คือเมื่อเราใส่ลงไปมันไม่สามารถใส่ตรงๆแบบนี้ได้นะครับ มันจะต้องทำการเบี่ยงบอร์ดลงไปเล็กน้อย เพื่อค่อยๆสอดมันเข้าไปตามร่อง แล้วก็ถึงจะติดตั้งบอร์ดลงไปได้ เพราะฉะนั้นก็มี สอง วิธีแหละ หากคุณต้องการจะแบบขันอะไรง่ายๆ ก็รื้อ power ออก แต่ว่ารอบนี้ผมไม่ได้รื้อ power supply ออกนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องเอาออกคือพัดลมครับ ในกรณีที่คุณไม่ได้เอา power supply ออกนะ ก็เอาพัดลมออกเพื่อจะทำให้สามารถติดตั้งได้สะดวกขึ้น คือเมื่อคุณติดตั้งบอร์ดลงไปแล้วเนี่ย ก็ค่อยติดตั้งตัว CPU cooler นะครับ เพราะว่าเมื่อมันมีการเอียงบอร์ดแล้วถ้าเกิดคุณติด CPU cooler ลงไปบนบอร์ดแล้วเนี่ย เวลาเอียงปุ๊บมันจะติด heat sink ครับ เพราะว่า sink มันสูง จากภาพที่เห็นตอนแรกเนี่ยผมจะติดตั้ง CPU Cooler ลงไป แต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันยัดลงไปไม่ได้เลยทันที ผมต้องรื้อแล้วก็ใส่ใหม่ อีกส่วนหนึ่งคือก่อนที่จะติดลงไป CPU Cooler ลงไปเนี่ยคุณจะต้องต่อสายด้านบนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คือก่อนที่จะยัดลงไปคือตรวจสอบให้ดีครับว่าสายอะไรอยู่ตรงไหนต้องติดสายอะไรบ้าง ไม่งั้นหากคุณติดลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเสียเวลารื้อใหม่หมดรอบนึงเลยนะครับ ก็อันนี้คือข้อควรระวังนะฮะ ก็ลองดูอันนี้เป็นแนวทาง ผมมาลองผิดลองถูกให้แล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่เคยประกอบเซตที่มันแบบเล็กกระชับพื้นที่ขนาดนี้ ก่อนที่จะพูดคุยกันต่อนะครับ ผมมาลองเปิดเครื่องดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่าเฮ้อกราฟิกการ์ดสังเกตครับตัวนี้ ตัวรุ่นใหญ่ RTX สองศูนย์แปดศูนย์ ก็ยังเหลือพื้นที่อีกนะเห็นไหม แล้วก็จะสังเกตว่าทุกอย่างมันดูแบบลงตัวพอดีเป๊ะเลยอะแต่ก็ยังมีในส่วนของ Airflow นะ มันไม่ได้อัดแน่นแล้วไม่มีทางระบายลมเลย มันก็ยังมีอยู่นะครับ เรามาลองเปิดดูไหมนะฮะ นี่ โอ้ย ฟุ้งฟิ้งสุดอะเออ นี่ฮะ เห็นไหมฐานด้านล่างไฟมันจะเป็นแบบ rainbow นะ แบบค่าเดิมๆของมัน แล้วก็พัดลมครับจะเป็นไฟลักษณะวงแหวน สองตัว Sirius นะฮะ Sirius Loop เอ เอส แอล หนึ่งสองศูนย์ เฮ้ย สวยอะ ดูลงตัวมากเลยนะ แล้วก็ตัวตัวแรมด้านในเห็นไหมครับ เป็น RGB นะครับ ToughRAM จาก Thermaltake นะฮะ แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ย คือคุณจะติดฝั่งนี้แล้วเป่าอัดก็ได้นะครับ แต่ว่าผมสังเกตแล้วมันจะติดสาย power ตรงนี้ไง ผมก็เลยไปติดฝั่งนี้ แต่พอติดฝั่งนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป่าอัด ลมมันก็จะแบบไปคนละทางนะ เพราะว่าพัดลมด้านหลังเนี่ยมันเป่าออกด้านหลังตรงนี้ แต่ว่าถ้าเราติดเพื่อให้มันเป่าอัดซิงค์เนี่ย มันก็จะลังลมมันก็จะทางลมแปลกๆ ผมก็เลยต้องกลับด้านพัดลม แล้วก็เอาพัดลมอ่ะดูดออกฝั่งนี้ไปเลยนะครับ ผมเคยทดสอบนะ หันพัดลมหน้าเข้าดูดออกเป่าออกเนี่ย ผลมันต่างกันแบบไม่เยอะอะประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา อันนี้ที่ผมลองทดสอบเองนะ รวมไปถึงการติดตั้งพัดลม สอง ตัวด้วย ผลการทดสอบมันต่างกันแค่ประมาณ หนึ่ง หรือ สอง องศา พื้นที่ด้านล่างจะสังเกตว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันติดหม้อน้ำได้ไหม ไม่ได้นะฮะ หรือถ้าติดได้มันก็จะแบบบางมากๆอ่ะ อีกทางหนึ่งคือถ้าเกิดใครอยากติดหม้อน้ำชุดน้ำตรงนี้นะ ผมคิดว่าถ้าการ์ดจอเป็นแบบรุ่นเล็กสล็อตเดียวเนี่ย มันก็จะทำได้ คือถ้าเกิดใครใช้อาจจะใช้กราฟิกการ์ดตระกูล Quadro เพราะว่า Quadro เนี่ยเอ่อ พี สองพัน พี สี่พัน อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นกินพื้นที่สล็อตเดียว ก็อาจจะติดหม้อน้ำไว้ด้านล่างพัดลมไว้ด้านบน อาจจะพอได้นะ แต่ผมไม่มั่นใจอ่ะ มันยังพอมีพื้นที่อยู่ก็พอ adapt apply ได้อยู่อ่ะ แต่ถ้าเกิดแบบเดิมๆมันเลยก็คือไม่สามารถติดตั้งหม้อน้ำได้ ถ้าติดเนี่ยจะต้องติดฝั่งนี้ เป็นชุดน้ำปิด เป็นหม้อน้ำตอนเดียว ดูด้านหลังหน่อยไหม นี่คือด้านหลังเคส สังเกตนะครับ อันเนี้ยผมอ่ะ ไม่ได้เก็บสายเลย เอาจริงๆ ผมไม่ได้เก็บสายไฟเลย ผมยัดเข้าตามร่องนี้ มันจะมีร่อง ร่องเนี่ยด้านในเนี่ย คือทุกอย่างมันดูแบบพอดีแล้วก็ลงตัวมากๆอ่ะ มันดูรกไหมเออดูแบบนี้รก แต่ถามว่าพื้นที่มันค่อนข้างเล็ก แต่ว่ามันก็เก็บสายได้ดีเลยอ่ะ ลองมาปิดฝาดู คืออย่างที่บอกคือผม เรียกว่าเลาะมันตามร่องอ่ะ เท่าที่สามารถวางได้ นะครับ นี่เห็นไหม แล้วเราลองมาปิดดูฮะ ปึ๊บ เนี่ย ดูดิ แค่นี้เอง เฮ้ย ถือว่าโอเคเลยนะ เคสเล็ก แต่ว่าแบบไม่ต้องมาพิถีพิถันอะไรมันมากอะนะฮะ แค่อย่างเดียวเลยอะที่ผมอยากจะบอกก็คือ วางแผนในการติดตั้งให้ดีๆ ดูเรื่องสายไฟให้ดีๆ ดูพอร์ตเชื่อมต่อบน เมนบอร์ดให้ดีๆ ว่าสายมันจะอยู่ช่วงไหน แล้วก็คุณก็ลอดสายรอไว้เลย อันนี้สำคัญมากครับ ไม่งั้นเนี่ย <laughs> มันต้องรื้อใหม่เลยอะเพราะว่าเนี่ยเวลามือคุณล้วงเข้าไปอย่างเงี้ย มันยากมากเลยนะ ยิ่งเอาเฉพาะคนที่แบบว่ามือใหญ่ๆอะ เออ มันจะติดเลยอะส่วนหนึ่งก็เรื่องของ heat sink อันนี้มันยังดูเห็นไหมโล่ง จะสังเกตพื้นที่ครับ ยังเหลืออีกอะเห็นป่ะ ด้านในอะ เนี่ยระยะ เพราะว่า heat sink ตัวนี้อย่างที่บอกคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซน <laughs> ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แต่เคสตัวนี้รองรับ CPU Cooler สูงสุดคือสูงสุดหมายถึงความสูงนะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ มิล เห็นไงครับ แหมสวยงามจริงๆ และอันนี้ก็คือในส่วนของเคส Mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ จาก InWin กับ A1 Plus ใครสนใจครับสำหรับตัวเคสอย่างเดียวนะ ที่ bundle มาพร้อมกับตัว Power ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งตัวนี้เนี่ย จะมี สอง สีด้วยกัน สีที่ผมได้มาแน่นอนเป็นสีดำ อีกสีหนึ่งก็คือสีขาวครับ เป็น White Edition ก็ใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ เราจะแทรกรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Bigger Box นะครับที่ส่งเคสตัวนี้มาให้เราทำการทดสอบ Noctua นะฮะที่ส่งในส่วนของ CPU Cooler แล้วก็ Graphic Card นะครับจาก GALAX รวมไปถึง Intel ที่ส่งตัว CPU มาให้เราทำการรีวิวกันด้วย ส่วนของ Motherboard นะฮะจาก ASUS นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายครับ THERMALTAKE ครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านจริงๆครับที่ทำให้เราสามารถประกอบเซตได้แบบนี้นะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจเคสตัวนี้ก็หาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมและ Complete ที วี ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันได้ใหม่คลิปหน้ากับ Complete ที วี ครับ